สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อไม่นานมานี้เราเพิ่งได้ไปเจอคำคำหนึ่งมา ที่เกี่ยวข้องกับการอ่านหนังสือและก็การจดโน้ตของเรา นั่นคือคำว่า Commonplace book ค่ะ ไม่แน่ใจว่า concept ของคำว่า Commonplace book เนี่ย เพื่อนๆเคยได้ยินมาบ้างหรือเปล่า แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เราได้ยินคำว่า Commonplace book ค่ะ Commonplace book เนี่ยคือวิธีการหรือระบบของการจดโน้ตอย่างหนึ่งค่ะ โดยจุดเด่นของการจดโน้ตแบบนี้ก็คือ การที่เราจดทุกสิ่งทุกอย่างลงในสมุดเพียงเล่มเล่มเดียวเท่านั้น โดยทุกสิ่งทุกอย่างในที่นี้อาจรวมถึงประสบการณ์ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราพบเจอมันมาในชีวิตประจำวัน อาจจะเป็นเพลงที่เราชอบหรือว่าเป็นข้อความหรือ quote ในหนังสือที่เราอ่านมาค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นกรณีที่ว่าเราเกิดปิ๊งไอเดียระหว่างวันขึ้นมา แล้วก็อยากจะบันทึกไอเดียนั้นไว้ เราก็สามารถจดลงได้ค่ะ basic แล้วก็คือสามารถจดอะไรก็ได้ตามใจอย่างที่เราต้องการเลยค่ะ จากที่เราศึกษามานะคะ เราก็ขอ list ข้อมูล เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังเป็นข้อมูล 5 ข้อข้อดีของ Commonplace book ค่ะ ข้อ 1 ก็คือ only essential information ค่ะ การจดโน้ตในปัจจุบันเนี่ยจะมีวิธีการหลักๆ 2 วิธีก็คือ การใช้มือเขียนลงในสมุด หรือว่าการใช้วิธีการพิมพ์ลงในคอมใช่ไหมคะ การใช้คอมจดโน้ตเนี่ยค่ะมันอาจจะดีตรงที่ว่ามันทำให้เราจดโน้ตได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เพราะว่าเราสามารถ copy และ paste ข้อมูลที่เราอ่านเจอมาที่เราพบเจอในอาจจะเจอในเน็ต แล้วก็ลงใน note taking space ของเราได้เลย แต่การที่เรา copy แล้วก็ paste ได้อย่างรวดเร็วนั่นแหละค่ะ มันจะทำให้เราเก็บข้อมูลไว้มากเกินไป การเก็บข้อมูลไว้มากเกินไปเนี่ยมันอาจจะมีในส่วนที่ข้อมูลที่เราจำเป็นจริง ๆ ที่มีประโยชน์จริง ๆ หรือว่าข้อมูลที่มันอาจจะเป็นน้ำหรือว่าไม่ใช่ใจหลักใหญ่ใจความสำคัญค่ะ อีกอย่างคือการเขียนด้วยมือเนี่ยค่ะ สมองเราอ่ะมันจะมีกลไกในการกลั่นกรองข้อมูล เวลามากกว่าการพิมพ์ด้วยคอมค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาการเขียนด้วยมือเนี่ย เราก็จะมีการตกผลึกการกลั่นกรองข้อมูลมามากพอสมควร กลั่นกรองเฉพาะส่วนที่สำคัญก่อนที่เราจะเขียนลงไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะคือ more reachable ค่ะ การจดในคอมเนี่ยค่ะ มันจะต้องเปิดโปรแกรมขึ้นมา เปิดคอมขึ้นมา เราถึงจะเริ่มพิมพ์เริ่มจดได้ใช่ไหมคะ แต่การที่เราใช้สมุดในการจดเนี่ยค่ะ เราก็แค่มีสมุดอยู่แค่เล่มหนึ่งกับปากกาหรือดินสอก็ได้ค่ะ เราก็เริ่มจดได้เลยค่ะ อันนั้นคือข้อดีของการจดด้วยสมุดค่ะ ข้อดีข้อที่ 3 นั่นก็คือการ draw แล้วก็ sketch ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีข้อใหญ่ได้เลยค่ะ เนื่องจากการพิมพ์ในคอมเนี่ยเราไม่สามารถวาดรูปลงได้เราสามารถพิมพ์ได้เป็นตัวหนังสือเฉยๆ อันนี้คือไม่นับการจดโน้ตโดยใช้ iPad หรือแท็บเล็ตนะคะ ซึ่งการพิมพ์ในคอมเนี่ยทำให้บางครั้งเรามีไอเดียบางอย่างที่เราแบบอาจจะเห็นในหัวเราเป็นในรูปแบบของรูปภาพหรือรูปวาดต่างๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถจดลงในคอมได้ใช่ไหมคะ แต่การที่ใช้สมุดจดแล้วก็ใช้ปากกาเนี่ยค่ะทำให้เราสามารถจดได้และเราสามารถแบบวาดอะไรก็ตามที่เราคิดเห็น ขึ้นมาในหัวเนี่ยลงไปได้ อย่างง่ายเลยค่ะ ข้อดีข้อที่ 4 ค่ะ คือ easy to add on ค่ะ สมมุติว่าเรามีการจดเรื่องใดเรื่องหนึ่งลงไปในสมุดแล้วใช่ไหมคะ และเราเกิดมีไอเดียใหม่ๆ อยากจดรายละเอียดเพิ่มเติม อยากจดข้อมูลเพิ่มเติม มีข้อมูลอย่างอื่นที่เราอยากจะจดลงไปในหัวข้อเดิมเนี่ย เราก็สามารถใช้ปากกาเนี่ยโยงออกมาหรือว่าแบบ โยงออกมาได้ สมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่มีที่เราก็สามารถโยนออกมาได้ อาจจะวาดรูปหรือว่า บางครั้งเรามีข้อมูลที่จดลงไปแล้วนะคะ แต่ว่า มีความแบบ อยากเน้นข้อมูล บางส่วนที่เราจดลงไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถใช้อาจจะใช้ปากกาแดง ปากกาสีอื่นๆ ที่ให้ ทำให้ข้อมูลมันเด่นขึ้น หรืออาจจะใช้ไฮไลท์ค่ะ ขีดเขียนตามใจ ที่เราอยากทำเลยค่ะ อันนั้นก็คือง่ายมากเลยค่ะ ข้อดีข้อที่ 5 นะคะก็คือ creativity ค่ะ ข้อดีข้อนี้ถือว่าเป็นการสืบเนื่องจาก ข้อดีของการที่ว่าเราสามารถวาดรูปลงไปได้ในสมุดนะคะ การวาดรูปหรือการขีดเขียนเนี่ยมันถือว่าเป็นการทำให้ เราสามารถใช้จินตนาการของเราได้อย่างเต็มที่ค่ะ เนื่องจากมันเป็นสมุดส่วนตัวของเราใช่ไหมคะ เราอยากวาดอะไรละ เราอยากเขียนอะไร เราอยากจะ มีไอเดียอะไรเราก็สามารถวาดได้เลยค่ะ โดยที่การวาดเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องแบบสวยหรูระดับประกวด เวทีประกวดอะไรอย่างงี้ก็ได้ เราแบบเราจะวาดยังไงก็ได้อะมันเป็นสมุดของเราอะ ก็เราคิดว่าอันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยค่ะ จากรายละเอียดที่เราเล่ามาให้ทุกคนฟังนะคะ เกี่ยวกับ Commonplace Book เนี่ย เราก็รู้สึกได้ว่า Commonplace Book เนี่ยมันมีความคล้ายตัว Bullet Journal ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาพอสมควรเลยนะคะ เพราะว่า ก็มีหลายคนเหมือนกันเพื่อนเราหลายคนเหมือนกันก็ใช้ระบบ Bullet Journal ในการจดข้อมูลจดโน้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนื่องจาก Bullet Journal เนี่ยก็จะมีคอนเทนต์คล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ว่าเราคิดว่าข้อต่างระหว่าง Bullet Journal กับ Commonplace Book เนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าBullet Journal เนี่ยอาจจะมีการแบ่งสัดแบ่งส่วนดีกว่า หรือว่า Bullet Journal บางคนเนี่ยอาจจะมีหลายเล่ม อาจจะเป็น Bullet Journal สำหรับทำงาน Bullet Journal สำหรับชีวิตส่วนตัว Personal มากกว่า อันนี้ก็ เป็นข้อต่างค่ะ ส่วน Commonplace book เนี่ย เนื่องจากมันเป็น Commonplace book ก็คือ เป็นที่ที่ธรรมดาที่เราสามารถเก็บข้อมูลหลาย ๆ อย่างทุก ๆ อย่างในชีวิตของเราอะลงในสมุดเล่มเดียว อันนี้ก็คือเป็น concept ของ Commonplace book ค่ะที่ทำให้มันแตกต่าง มีส่วนต่างอยู่นิดหน่อยจาก Bullet Journal ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนมีไอเดียในการจดโน้ตที่ต่างไปจากนี้นะคะ หรือว่าในปัจจุบันเนี่ย เพื่อนๆอะได้ใช้ระบบ Commonplace book ในการจดโน้ตอยู่แล้วหรืออยากจะแนะนำวิธีการจดโน้ตอื่นๆให้เราเนี่ย ก็สามารถแนะนำมาได้เลยนะคะ มาคุยกันได้เลยค่ะ